แม่ไม่ได้เมื่อยนะ จะอ้อนเอาอะไร ไม่ได้เมื่อยลูก เป็นอะไรอะฮะ เป็นอะไร โอ้โห โอ้โห ไม่เมื่อยเลย แม่ไม่ได้เมื่อยเลย ไม่ต้องมาบีบเลย ไม่ต้องมาอ้อนเลย อ้อให้เกาคอ โอ้โห เล็บมันข่วนมันเจ็บนะเนี่ย โอ้โห หลับเลย โอ้โห ตีลังกาเลย โอ้โห พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วลูก พอแล้ว โอ้โห ขอบคุณนะครับ